แต่ประเทศอินเดียเป็นที่กำเนิดเกิด แห่งพระพุทธศาสนาก็ยัง ยุค บางยุค บ่มีผู้ใดรู้จักพระรู้จักพุทธศาสนาเลยนะ เสื่อมไปหมด วัดวาอาราม เคยรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมสมัยพุทธศาสนารุ่งเรือง ชมพูทวีป มหาลัยสงฆ์นาลันทา ว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะ ก็ยังเหลือแต่ซากปรักหักพัง ถิ่มไป จั่งว่า มันมีโยมเขาเฮ็ดช่อง YouTube มันเด้ ถ่ายวัด ร้าง ข้อมูล ดีบ้างข้อมูลบ่ตรงบ้างก็ไปหาถ่ายเอายอดวงยอดวิว ไม่น่าร้างเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาวัดเจริญรุ่งเรืองวัดร้างวัดเก่าบ่มีพระ มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรามองตามกฎไตรลักษณ์มันก็เป็นแบบนั้น เราก็เลยอยากให้มัน หม้องเคยเจริญก็อยากให้มันเจริญอยู่จั่งซั้น ตั้งแต่ชีวิตเรามันก็ยัง เสื่อมลงลดลงถอยลงไป อันหยังมันสิคงที่ถาวรอยู่บ่มี บ่ว่าสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มันก็ เกิดมาเพื่อมอดดับไปเนาะ ปรากฏขึ้นเพื่อแตกสลายไปเนาะ จึงบ่ให้เราประมาทพระพุทธเจ้า ยังมี ลมหายใจมีพละกำลังมีสติปัญญา อย่าสิพลัดหลงไปเฮ็ดความ ขี้ร้ายความบ่ดีอย่าสิไปทำจั่งซี้นะ มันบอกเรา มันก็บ่ฟังเด้คน ของสังคมโลกมันอวดกันด้วยความมั่งคั่งเนาะ <laughs> คนมีเงินคือคนดีเด้อคู่มื้อนี้ คนมีเงินคือคนดี คนมีตำแหน่งใหญ่โตคือคนดีนะ แต่เว้าตามหลักพุทธศาสนา อาจสิเป็นคนดีก็ได้ อาจสิบ่เป็นคนดีก็ได้ บ่ว่ารวย บ่ว่าตำแหน่งใหญ่ บ่ว่ายากจน อยู่บ้านนอกคอกเม อาจสิดีก็ได้ อาจสิบ่ดีก็ได้นะ เพราะว่าความดีของผู้คนนี่มันบ่ได้อยู่นำชาติตระกูล มันอยู่นำการกระทำ อยู่นำการกระทำแนวความคิดนั่นนะ เฮาอาจจะบ่มีเงินกองมะเนินเทินทึกมากมายคือเขา อาจสิบ่มีตำแหน่งใหญ่โต คนห้อมล้อมคือเขา แต่ว่าเฮาเป็นคนดี ทำดี ก็ต้องภูมิใจในเกียรติศักดิ์ศรีเจ้าของว่า <laughs> นี่ความดีที่นะเฮามีอยู่แล้วนะ ที่คนบางคนมีเงินกองมะเนินเทินทึก มีตำแหน่งอำนาจ กลับบ่สามารถสิทำคุณงามความดีได้คือเฮานะ เฮาบ่มีปูมหลังและบ่หวาดระแวง บ่เป็นวัวสันหลังหวะนั่นนะ เพราะว่าเห็นเจ้าก้มงวกหลังเบิ่งเจ้าของแล้วมันบ่มีแนวชั่วเดะล่ะ <laughs> เป็นพระก็บ่มีแนวบกพร่อง เฮ็ดตามธรรมวินัยมันก็ดีเท่านั้นแหละ แต่ว่าพระหมู่เฮาเพิ่นว่าพระตำแหน่งใหญ่ๆ มีตำแหน่ง มีเงินหลายๆ วัดดังๆ จั่งสิเป็นพระดีจั่งซั้น เขาก็มีอาจสิดีก็ได้ อาจสิบ่ดีก็ได้ วัดอยู่นำป่านำดง อาจสิดีก็ได้ อาจสิบ่ดีก็ได้ เป็นไปได้เบิด ถ้าจิตใจมันทนต่อกิเลสตัณหาความอยากบ่ได้ อยู่ไสมันก็ทำชั่วได้เบิดนั่นน่ะ อยู่นำป่ามันก็แฮ่งทำชั่วได้ มันก็สิว่าคนบ่เห็น <laughs> มันสิว่าไปจั่งซั้นนะ ถ้าเราตั้งมั่นในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ยนะ มันมีกิเลสความทะเยอทะยานอยากไป มันก็บ่ทะลุกลางป่องนั่นนะ ความละอายต่อการล่วงละเมิดธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มันก็สิชัดเจนเป็นกำแพงสกัดกั้น บ่ให้เฮาไปทำชั่วได้นะ สติมันทันกัน ห่านลงไป ห่านคอก บักเถิกฟัก <laughs> คอกมันแข็งแรงเนาะ ห่านไปห่านมามันออกบ่ได้ เก็บเขาเก็บหน้ามันก็เซาเท่านั้นแหละ ของคนมาบวชก็มีกิเลสคือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นมอบกายถวายชีวิตให้กับพระพุทธศาสนา พุทธศาสนาก็คือคำสอน คำสอนก็คืออีหยังล่ะ ธรรมวินัยนะ กางกั้นครอบความอยากไว้ อย่าให้มันทะเยอทะยานไปนะ เอาอยู่เรื่อย ฟึดแน่ก็คิดเห็น ห้วย เอาอยู่บ่เซา เอาอยู่บ่เซา ท่านมันอยู่บ่เซา ไปบ่ได้ ชีวิตนี้มอบให้พระพุทธศาสนาแล้ว บ่มีหยังแล้ว เกิดมาเพื่อบวชเข้ามา เพื่อแก้ความบ่ถูกต้อง ที่มันผิดศีลผิดธรรม การนำสอนบอกกล่าวญาติโยมก็สอนไปให้มันเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ละชั่วทำดีนั่นนะ บ่ได้ไปสอนพอได้กินข้าวต้มขนมเขา บ่แม่นย้านเขาซัง เขาผิดปานใดก็บ่กล้าบอก เขามาทำความบ่ดีบ่งามในวัดก็บ่กล้าเตือนกล้าบอก ถ้าเป็นทางโลกเขาก็สิว่าผิด 157 เพิ่นสิว่าอีกแล้ว <laughs> ปล่อยเฉยเมยละเลยหน้าที่อีกล่ะนะ เฮาก็ต้องบอกเขา คนฮักคนซังน่ะมันเรื่องธรรมดาของโลก มันเป็นแบบนั้น อย่าสิไปสนใจ ขอแต่ว่าเฮาเฮ็ดถูกต้องตามคำสอนพระพุทธเจ้า กับหาโอกาส อุบายสิเว้าให้เขาละออกจากชั่วนี่ ผู้เพิ่นมีอุบายอันแยบยล เพิ่นก็เว้าได้ดี เขาก็บ่ขัดเคืองหมองจิต ทำตามได้ง่าย ผู้เฮาหั่นติล่ะ ผู้อุบายบ่ดี ปัญญาบ่เฉียบแหลม ใส่มันตรงๆ เขาก็ <laughs> สิว่าจั่งใด บางเทื่อมันก็หักด้ามพร้าด้วยเข่านะ ยอมหักบ่ยอมงอเลย คนมันหยาบแฮงหั้นนะ สถานที่วัด สิหาหม่องปลอดอบายมุขยากไปเด้ทุกมื้อนี้ ไปหม่องใดเห็นง่ายๆ ตัวเราน่ะก็บ่ค่อยเห็นกินจะๆ ตาจักเทื่อหรอก แต่เห็นอาการของคนสะเงาะสะแงะเข้าไปในวัดนะ ตัวเห็นจะตานี่ก็คือขายลอตเตอรี่นี่ล่ะ โอ้ย นั่งกินข้าวอยู่ก็เอากระเป๋าลอตเตอรี่ไปแหย่ให้เบิ่งอยู่หั่น <laughs> พวกขายลอตเตอรี่นี่เขาก็มีสมาธิของเขาพอสมควรอยู่เด้ เขาสิเปิดอ้าไว้ยืนเฉยอยู่หั่น <laughs> โอ้ย พวกนี้สมาธิดีเตือนเดี๋ยวว่า เบิ่งเข้ามา นำวัดป่าเฮาคือกัน ของเขามียวดยานพาหนะพาไปเนาะ บางเทื่อก็ไปรถคันเดียวกันสามเจ้าสี่เจ้า บางเทื่อก็ไปสองคนรถมอเตอร์ไซค์ วัดนั่นมีงาน วัดนี่มีงาน ไปแล้ว ไปขายลอตเตอรี่ ถ้าเฮาระลึกจำได้ข้อวัตรปฏิบัติสมัยก่อน แต่กี้ป้ายเพิ่นสิติดไว้หน้าวัดโลดเด้ ครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติ ห้ามนำสินค้าเข้ามาขายในบริเวณวัดโลดนะ เพิ่นสิบอกไว้จั่งซั้นโลด ติดป้ายกันไว้ ถ้ามีผู้ล่วงเข้ามา รีบไปอธิบายบอกเขาจั่งซั้นนะ พวกขายของคือกัน คุมื้อนี้ก็มาในหลายรูปแบบ ขายน้ำผึ้ง ตัดแว่นตา ขายของ โอ้ย เดี๋ยวมา เฮาว่าบ่มีเงินซื้อหรอก พระบ่มีเงินหรอก ก็บ่อยากอันนี้เลยเดียว บ่อยากหนีเลยเดียว <laughs> บางเทื่อต้องตัดสินใจเว้าให้มันโกรธให้เฮาอะนะ เสี่ยงต่อการมันสิต่อยอยู่เด้ <laughs> คันเว้าให้มันโกรธ เพราะมันหนีไปนั่นนะ <laughs> ไปจั่งซั้นนะ กับพวกซื้อไม้ไผ่คือกัน โอ้ย มาปีหนึ่งสองเจ้า สามเจ้า ฮอดพระพุ้นแหล้ว มาแนะนำเฮาว่าขายโลด เพิ่นว่า นโยบายเฮาพัดบ่ปลูกไม้ไผ่ไว้ขายนั่นนะ เฮาก็ยังยึดมั่นนโยบายเก่าดั้งเดิมของเฮาอยู่ ปลูกไว้เพื่อใช้งาน ปลูกไว้ให้เพื่อญาติโยมผู้เขามีความอุปถัมภ์ต่อวัด หรือญาติโยมผู้ใดเขาอยากมาขอไปใช้เล็กๆน้อยๆ ตามงานเขาสิใช้ เขาปลูกไว้เพื่อจั่งซั้นนะ สถานที่โรงร่ำโรงเรียนจั่งซี้ มีแนวสิเฮ็ดสิอันนี้ก็มาขอกันไป เฮาก็มีระเบียบในการตัดไม้ไผ่ เก็บกิ่งเก็บปลายมันไว้เป็นทิศเป็นทาง เป็นที่เป็นหม่องไปจั่งซั้นนะ บ่ให้มันถิ่มเกะกะรกตานะ ไผมาเอาก็บอกกันจั่งซั้นนะ มันจึงบ่มีการขายไม้ไผ่ในวัด พวกมาซื้อเฮาว่าบ่ขายก็ยังอยากไปเลาะเบิ่งอยู่ มันซ่อนไม้ไผ่เฮาบ่จัก อันพวกไปเลาะเบิ่งก็บ่ไว้ใจมันติล่ะเนาะ หน้ามอๆ เป็นตาย้านบ่รู้ว่าซั่นซะ คนคุมื้อนี้มันก็แฮ่งแปลก ทำท่ามาหาขอซื้อของเก่า ทำท่ามาเที่ยวเบิ่งวัด พุ้น โทรบอกกันทางอื่น หมู่มันพุ้น มาถ่าเอา มาเบิ่งไว้ว่ามีหวังพอสิเอาได้บ่ สิลักได้บ่ จั่งซี้นะ คือหลายปีก่อนมาวัดหมู่เพิ่น เอาฮอดแพ็คน้ำ <laughs> อยู่ครัวก็เอา จั่งซี้ ปานนั้นเด้ บางเทื่อมานำกันสามคนสี่คน รถจอดอยู่พุ้น เขามาคุยกับพระสองคนสามคน พวกอื่นน่ะเลาะทั่ววัดแล้วว่าซั่นซะ เหล่ามิจฉาชีพ หากินนำลักษณะนี้มันหลายทุกมื้อนี้ เฮาจึงระมัดระวัง กับข่าวพวกมายืมหม้อ ยืมสิ่งของถ้วยชาม จากวัดสิไปทำบุญคือกัน เห็นบ่ เป็นข่าวปีนั้นก็ได้ <laughs> เอาแต่ของดีๆ ไปละ ยืมแต่ของมีราคาไป หม้อก็ใบใหญ่ๆ นิมนต์พระพร้อม เลี้ยงเพลพระ ห่วย ก็บ่ลงฉันเพลนำหมู่แล้ว พระเพิ่นบาด ถ่าโยมมารับ ถ่าไปถ่ามาจน ห่วย <laughs> บ่ายก็บ่เห็นเขามารับตั๊ว หม้อก็หายไปบาด ข่าวออกมาแล้ว โดนไปหลายวัดแถวปริมณฑลนะ เขาเห็นกล้องวงจรปิดติล่ะ มันมีคู่มื้อ ตำรวจนำไป โอ้ย มันน่ะเป็นแก๊งไปหายืมของวัดม่วนบัดนี้ เอาไปขายต่อ เขาทลายแก๊งพวกยืมของวัด ลักของวัดม่วนบัดนี้นะ ยังบ่ฮู้ ยังไปถึงพวกลักพระพุทธรูปอีกบัด ลักตู้บริจาคอีกบัด สารพัดอย่างขึ้นมานะ จั่งว่าตู้บริจาคหาย เพิ่นมาปรึกษา ถ้ามันหายอยู่บ่เซาก็อย่าเฮ็ดมันตู้บริจาคว่า แก้ปัญหาไปนะ เบิ่งไปจั่งซั้นเด้ บ้านเมืองแผ่นดินมันน้อยลงกว่าเก่า มันบ่น้อยด้วยปริมาณดอก มันบ่น้อยด้วยพื้นที่ย่อลงดอก พื้นที่เท่าเดิม แต่ว่าผู้คนมันมากขึ้น เมื่อมากขึ้น ที่อยู่ที่เซาก็เบียดเสียดกันอยู่ติละบาด บานต้นทุนในการดำรงชีวิตมันก็สูงขึ้น ถีบขึ้นโดยธรรมชาติของมันนะ ขายได้เบิด ของนำบ้านนอกเฮา ผู้ใดมักขาย ผักสะแงะ ผักสิงไค ใบบักกูด ลองเฮ็ดเบิ่งติล่ะ ล้างข่าหัวงามๆ ตะไคร้หัวงามๆ ใบบักกูด เอายางฮัดใส่หั่น ลองเอาตั้งโต๊ะหน้าบ้านเบิ่งติล่ะ <laughs> อันละ 5 บาท 10 บาทก็ว่าไป ซื้อปั๊บโลดเด้อ คนมันมักง่ายขี้ไก่ทาง คนบ่อยากปลูกกินนะคุมื้อ เอาเงินซื้อกิน หาได้อยู่ คันมาซื้อกินเบิดมันก็บ่ยั่งเด้ล่ะ ค่าใช้จ่ายมวลหมู่นี้มันแพง ยังอยู่กรุงเทพฯ ออกจากบ้านเสียเงินโลดนะ หม่องขี้ก็เสียเงิน หม่องเยี่ยวก็เสียเงิน บ่เสียเงินแต่หม่องตดเอานั่นตั๊ว <coughs> อยู่นำบ้านเฮาคุมื้อนี่ ยังว่ากายไปมื้อนั้น โอ้ มีแต่หอพักเขาตั๊ว ออกมาตั้งพี้ แต่ก่อนน่ะเป็นสวนฮ้าง หม่องเก็บบักม่วง หม่องหายิงกะปอม แค่ 20 กว่าปีบ้านคนรามไปเบิด หาสวนฮ้าง หาป่าบ่ได้แล้ว มีแต่บ้านคน นั่นล่ะ แผ่นดินมันแคบลงโดยลักษณะแบบนี้ล่ะ ว่าซั่นซะ คนกระจายไปเบิด อยู่นำป่านำดง นำไร่นำนา บ้านคนมีอยู่ไสเขาก็เฮ็ดถนนตามไปถึง เอาฟืนไฟลงไปให้สะดวกสบายไปเบิด เป็นจั่งซั้น แต่ว่าเฮาพิจารณาเบิ่ง ยามหาได้ใช้เป็นก็ให้รู้จักอดออม บ่แม่นตายแล้วจั่งสิไปคิดนำเพิ่นเด้ พ่อแม่ก็ได้ ยามเพิ่นบ่ทันตายก็เบิ่ง เห็นบ่ เขาให้ทานอุทิศให้พ่อให้แม่เขา ปีละเทื่อเท่านั้น ได้ห่อข้าวน้อยไปให้กินนั่น หมู่เจ้าสิไปถ่ากินคือเขาอยู่บ่ <laughs> ปีละเทื่อ นายเนรบาลจึงเปิดประตูนรกให้มาหากินอยู่โลกมนุษย์นี่ โอ้ย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้สอนเรื่องว่า ตายไปแล้วจั่งเบิ่งแยงกันดอก ก็สิว่าความกตัญญู กตัญญูก็คือบ่เฮ็ดตอนเพิ่นบ่ทันตายพี้ล่ะ ตอนเพิ่นเฒ่าชะแลแก่มา เจ็บป่วย เฮาปรนนิบัติปัฏฐากเพิ่นดีส่ำใด บ่แม่นกตัญญูยามเพิ่นตายไปจั่งซั้น ลงทุนบ่จักบาทเด้ ข้าวน้อยห่อหนึ่งจั่งซี้นะ <laughs> สองห่อจั่งซี้นะ กตัญญูกตเวทิตาคุณมันก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญา มีศรัทธาก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญา ถ้าเฮ็ดอิหยังก็สร้างเชื่ออิหยังก็สร้างทำอิหยังก็ตาม ถ้าบ่ประกอบไปด้วยปัญญา มันก็เฮ็ดโง่งมงมงายไปจั่งซั้นติล่ะ คิดแต่ว่าตั้งแต่ป่วยอยู่ก็ยังบ่อยากกินเนาะ ของแซ่บปานใดก็บ่อยากเด้ แต่ป่วยเจ็บมา ปิ้งเครื่องในไก่ก็บ่อยากแล้ว ปิ้งก้นไก่ก็บ่อยากแล้ว บักส้มเขียวหวานหน่วยบักใหญ่ก็บ่อยากกินแล้ว มันจุกมันแน่นอยู่คอเบิดนะ กลืนบ่ลงพู้นตั่ว แล้วผู้ใดสิไปการันได้ว่าคนตายไปก็สิไปถ่ามากินแต่ข้าวน้อยเจ้าอยู่หั่น <laughs> คันถ้ากตัญญูต่อพ่อต่อแม่ เอาคำสอนเพิ่นมาใช้ติล่ะ พี่น้องฮักแพงเพิ่งพาอาศัยกัน ซอยเหลือเจือจูนเผื่อแผ่ ยามมีโอกาสผู้นั้นตกทุกข์ได้ยาก พอหยิบยื่นสิ่งของให้ได้ก็หยิบยื่นให้ พอให้กำลังใจด้วยความเว้าการกระทำออกแฮงซอยการงานกัน นี่หม่องมันมีชีวิตอยู่หม่องที่ซอยกัน หม่องพ่อแม่สอนฮักแพงกันเด้อ อีหล่าบักหล่า เฮ็ดคือเพิ่นว่าบ่ล่ะ พ่อแม่ตายไป เผาฟืนบ่ทันฮ้อน บ่ทันเย็นซ้ำ เถียงกันเรื่องเงินฌาปนกิจศพอีแม่แล้ว ทะเลาะกันเรื่องแบ่งมูลบ่ท่อกันแล้วนะ ลางหม่องบ่ทันตายซ้ำ เอื้อยกับน้อง ว่าแม่แบ่งมูลให้น้องหลาย อ้ายใหญ่บ่พอใจ ใส่ฮอดแม่พู้น ไม้หน้าสามหวดหัวเอา ม้อยซ้อยทั้งหม้อง แน่ บัดยามมีชีวิตอยู่คือบ่รู้จักคุณ คือบ่รู้จักทำคุณงามความดีตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ล่ะ ต้องคิดหลายเติบอยู่เด้ พระเฮาก็ต้องกล้าแนะนำเรื่องนี้ให้เขานั่นนะ บอกเขาให้ชัดเจน อย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่สอนนะ ว่าซั่น คือวัดเฮานี่ ห่วย ตั้งแต่แรกๆก็ยังมีอยู่นั่นแหล้ว ผู้เพิ่นเก่งกล้าอาจหาญสามารถ ไม่ห้ามเลยได๋ อย่ามายายนำหมู่นี้เด้ อย่ามาห้อยไว้นำกกหว้านำหมู่นี้เด้ ว่าซั่น ไปห้อยอยู่หม่องอื่นพุ้นว่า พ่อแม่พาเฮ็ดนั่นนะ พ่อแม่พาเฮ็ดก็ไปเฮ็ดอยู่เฮือนพ่อแม่เจ้าพุ้นติ สิไปเฮ็ดหยังอยู่วัดนี่ ว่าพ่อแม่จะสร้างบ่วัดนี่ว่า <laughs> ถ้าบ่มักก็อย่ามาใกล้ว่า ถ้าสอนบ่ฟัง เขาก็บ่มาอีหลีเด้ล่ะ ก็ดีคือกันนะ เป็นจั่งซั้น บางเทื่อบางอย่างนี่ ยอมหักบ่ยอมงอเลยแหละนะ คนมันหยาบโลนแฮง มันบ่ฟังเฮาก็ต้อง บ่ไปยุ่งเกี่ยว บ่ไปถามหา บ่ไปอยากบอกอยากสอน ซักสะพานเสีย เขาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปตามเรื่องของเขา เราก็อย่าไปกล่าวถึงกล่าวโทษเขา ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นนะ บอกสอนเอาแต่ผู้มานะ ผู้บ่มา มันบ่มีประโยชน์อิหยังที่พอสิบอกสิสอนได้ แต่ผู้มานี่บอกก็จักเอาไปเฮ็ดนำได้ส่ำใด ก็ยังสิไปคิดเฮ็ดคือเก่า ยังม่วนนำการฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย เฮาก็ยังบอกอยู่ เผาไร่เผานานี่คือกัน สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยมันตายกับการกระทำเฮานี่มากมายเลย บอกกันเป็นหมื่นเป็นแสนเลยแหละ ที่ตาเห็นบ้าง ตาบ่เห็นบ้างนะ บ่ได้เว้าเรื่องจุลินทรีย์อยู่หน้าดินเด้นี่ เว้าแต่เรื่องมวลแมลงกบเขียดเล็กๆตัวน้อยนี่ มันตายหลายย้อนมัน คิดเบิ่ง การถูกไฟเผาลนตายไปนี่ ซ้ำใจสิขาด มันสิทรมานส่ำใด มันสิก่นด่าสาปแช่งผู้จูดผู้เผาส่ำใด คิดเบิ่ง เฮาสร้างบาปอยู่จั่งซั้นคู่ปี คู่ปี ปี คู่ปีนะ มันบ่มีวิธีอื่นเลยบ่ สิบ่สร้างบาปหม่องหั้น ถามเจ้าของเบิ่งนะ มันเฮ็ดบ่ได้เลยบ่ ถ้าบ่เผานาจั่งซี้นะ คิดเบิ่งหั้นนะ ตั้งแต่เขาอยู่นำภูนำผา มันก็ยังเฮ็ดข้าวไร่ได้เนาะ เอาเชือกผูกแอวมัดใส่ต้นไม้อยู่เทิงพู้น ตัวยางหยอดข้าว คนอุบลลาวไปได้ผัวอยู่เทิงดอยพู้น ลาวมาจั่งหัน ลาวเว้าสู่ฟัง ปานนั้นก็ยังเฮ็ดได้ เฮานี่ที่โล่งเตียนอยู่ เฮ็ดบ่ได้ มักง่ายขี้ไกลทาง บัดสิ่งที่ตามมานั่น ผลเสียมากกว่าผลได้เด้ ดินตาย จุลินทรีย์ตาย เฮ็ดดินกระด้าง ก็มาเล่นปุ๋ยติล่ะบัด บ่หว่านก็บ่ได้กินดอก เพิ่นว่านะ <laughs> บ่ซื้อปุ๋ย บ่ได้ดอก บ่มีเงินซื้อปุ๋ย เพิ่นว่า เฮาบ่เริ่มต้นรักษาดินไปตั้งแต่เริ่มต้นไปพี้ เฮาบ่ยอมรักษาดิน บ่ยอมอันนี้ไว้ นี่ก็ความมักง่ายขี้ไกลทาง แม่นบอกมันก็บ่เอา เติมบาปไปเนี่ย ผลบาปที่เฮาทำมันติ บาดเฮาก็ไปเสียด้านอื่นติล่ะบาด เสียด้านในการใช้เงินลงทุนเฮ็ดนา ชาวนา มันสิหากำไรไสได้ แต่คิดว่าสิเฮ็ดนานี่ก็เป็นหนี้ไว้ก่อนบ่แฮง <laughs> เฮาเฮ็ดนาขายข้าว แต่ว่าผู้ให้ราคาข้าวเพิ่นอยู่ในเมืองพุ้น อยู่ในห้องแอร์พุ้นนะ เฮาบ่มีสิทธิ์สิไปตั้งเงื่อนไขต่อรองราคาข้าวได้เลยนั่นนะ อย่างว่าเฮ็ดเอาแต่พออยู่พอกินเฮานี่ล่ะ หาอาชีพอื่นที่ล่ะมาเสริม เพราะมันมีเงินมีทองขึ้นมา หาเงินหาทองด้วยความบริสุทธิ์ สัมมากัมมันโต ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ เฮ็ดจั่งซั้นได๋ มันจั่งสิบริสุทธิ์นะ ได้อยู่ก็เป็นคนระวัง บ่ให้มันถลำไปในสิ่งที่ฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยเกินไปก็อย่าเอานะ พิจารณาเบิ่งจั่งซั้น จะบอกสอนโยมก็บอกสอนแนวนี้ล่ะ บ่ได้บอกสอนให้ไปสวรรค์จั่งซั้น ให้ไปสวรรค์จั่งซี้ ชาตินั้นชาตินี้ บ่ได้ว่าดอก ก่อนเข้ามาหม่องนี้ล่ะซะก่อนนะ ต่อไปมันก็สิเป็นไปเองมันดอก ถ้ายอมเปิดใจเข้ามารับฟัง นำไปปฏิบัติ มันก็สิค่อยขยับไปเรื่อย ขยับไปเรื่อย ส่ำลองเฮาบ่จูดนาจัก 3 ปี 4 ปีเบิ่ง ขี้งัว ขี้ควายหลายๆ ก็เอาค่อยย้ายไป ต่อไปต่อมาดินเฮาก็เป็นดินดีตั๊ว ฝนตกมาน้ำขังไฮ่นา ย่างลงลมบุบาบบุบา ปลูกอิหยังมันก็งาม ถ้าดินมันดี ถ้าดินมันบ่ดีล่ะ เฮ็ดอิหยังมันก็บ่งาม สำคัญเรื่องของมวลหมู่นี้ล่ะ เอา บอกให้ฟัง บอกให้พิจารณาเบิ่ง